กวามมั่นปฏิสารนาศตร์ทั้งหลายทั้งปวงมีการเป็นของของตนมีการเป็นด้วยีกัวมีการเป็นแต็เถิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นนิพึุนหาศัยยญาริมาราษ อหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยปราศจากการพยาบาทเปลีย่ยนเปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสพเพสต,ตาสุขิตาโหนตุกสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้พยาบาทเปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากรรมัตสกาหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพัน์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ อิทังเมปุญญาภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตะโยทุกขาปมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการะคุคนแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุข้นจากความทุกเถิดอิทังบุญยัะภาคังสัพพัตตานางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกขาปะมุนจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัตทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก,ก็ดีที่เกิดเป็นอันทชาก,ก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทชาก,ก็ดี และที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยท่วนทั่วทุกท่านทุกตัวตวนเธอข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใด ที่ข้าพเจ้าได้ร่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าปิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภยัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศายัยเครื่องนุ่งหม่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิด ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สงความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน